ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าฝึกกล้ามเนื้อข้อมือนะครับ ที่ชื่อว่า Wrist Curl นะครับ Wrist Curl ก็คือการทำฟังก์ชันกระดกข้อมือขึ้นมาอย่างนี้จากการหงายมือ หรือว่าคว่ำมืออย่างนี้นะครับ อ่ะท่านี้จะเห็นว่า forearm ของผมเนี่ยมันทำงานนะครับ ตรงนี้คือกล้ามเนื้อ forearm ในส่วนของตรงนี้จะเป็นจะท้องแขนตรงนี้นะครับ จะมีหน้าที่เมื่อเขาหดตัว เขาจะดึงข้อมือขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นท่าที่ชื่อว่า Wrist Curl นะครับ Wrist Curl ก็คือในการฝึกตัวนี้นะครับ เราจะต้องถือน้ำหนัก อ่ะ อย่างมือใหม่ๆเลย อันดับแรกก็จะถือดัมเบลแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับเครื่องนิดนึง ขอขยับอุปกรณ์นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วอ่ะ เราจะใช้เป็นดัมเบลอย่างนี้นะครับสำหรับมือใหม่ๆ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นถ้าเป็นมุมนี้ อ่ะ มุมนี้นะครับ เราจะปล่อยมันห้อยไว้เลยตรงนี้ อ่ะ ดัมเบล เสร็จแล้วเราม้วนข้อมือขึ้น อ่า ขึ้นมาแบบนี้ ฟึบ เข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะครับ หายใจเข้า หายใจออก เกร็งกล้ามเนื้อส่วนด้านนี้ให้หมดเลยนะครับ อ่า มันจะพัฒนากล้ามเนื้อส่วนนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการกีฬาเนี่ย จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อชุดนี้จะช่วยทำให้กีฬาที่ประเภทที่ต้องใช้ upper body strength หรือว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนบน แล้วก็พวกกีฬาที่จะต้องจับแร็กเก็ตหรือว่าพวกจับไม้อะครับ หรือว่าจะเป็นพวกกอล์ฟอย่างเงี้ย มันจะทำให้เซนส์ในการทำวงสวิง การวาด การตี การเหวี่ยงอะไรเงี้ย มันดีขึ้น แล้วก็ใช้ความพยายามในการถือไม้เนี่ยน้อยลงด้วยนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราตรงนี้แข็งแรงขึ้น แล้วก็จะกำได้มั่นคง แล้วก็ออกแรงได้ดีขึ้นครับ โอเค อ่ะ กลับมาที่ท่า หายใจเข้า หายใจออก อ่ะ แบบนี้เลย อ่ะ ถ้าอยากให้ยากขึ้น เราจะจับ เราจะจับอย่างนี้ อ่า เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ก็มีข้อเสียเหมือนกัน เมื่อขึ้นมาตรงนี้แล้วมันเหมือนดัมเบลตรงเนี้ย น้ำหนักเราจะได้พัก ตรงนี้มันได้เกร็งก็จริง แต่น้ำหนักที่เราจะ อยู่กับดัมเบลตรงเนี้ย มันจะ มันจะได้พักตรงระยะนี้เลยนะครับ ระยะ ระยะที่ขึ้นมาสูงสุดตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจึงมีอีกท่าหนึ่งสำหรับ advance หน่อยนะครับ ยากขึ้นมานิดนึงเราจะจับหงายมืออย่างนี้ อ่า ตรง เสร็จแล้วเราขึ้นมากำขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้ เมื่อจับแบบนี้ก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันนะ เราจะต้องให้มันเอียงเข้ามานิดนึงแบบนี้ อ่า แบบนี้อาจจะหาอะไรรองก็ได้ ทีนี้กำขึ้นมา พอถึงระยะนี้เนี่ย เราได้เกร็งด้วย แล้วก็เราจะต้องเกร็งให้ได้ตลอด ตรงนี้จะไม่มีแรงพักเลยนะครับ เมื่อเราขึ้นมาเกร็งสูงสุดแบบนี้เลยนะครับ อ่า ฝึกเอาไว้นะครับ อันนี้เลย เห็นไหมจะกล้าม กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงาน ปึ๊บ เห็นไหมนี่ นี่ เห็นไหม โอเค หรือว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์อื่นล่ะ อย่างเช่นเคเบิล อย่างเช่นอันนี้ เคเบิลตัวนี้ เห็นไหม ตรงนี้ผมจะ set up ไว้ที่ข้างล่างนะครับ เราอาจจะดึงออกมันออกมา อ่า น้ำหนักตรงนี้นะครับ ดึงมันออกมา เราก็เล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่า เราอาจจะวางบนขาตรงนี้ก็ได้ ซึ่งเราต้องให้เคเบิลเนี่ยดึงไปด้านนี้ สวนทางกับที่เราจะต้องออกแรงเข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะได้มีพวกแรงตึง พวกแรงรั้งอยู่กับเราตลอด แบบนี้เลยจะทำให้เรา active หรือว่ากล้ามเนื้อชุดนี้ทำงานได้ตลอดจริงๆ อ่า ซึ่งแน่นอนว่าตัวเคเบิลก็จะดีกว่าตัวดัมเบลนะครับ อ่า หายใจเข้า หายใจออก ผมจะทำให้ดูอีกสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการสาธิตท่า Wrist Curl นะครับ หรือว่าการฝึกกล้ามเนื้อ อ่า ที่อยู่บริเวณตรงข้อมือนะครับ อ่า โอเคครับ